สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านพบกันเป็นประจำทุกวันครับกับช่องยกระดับจิตวิญญาณเราก็ทำความดีเพื่อให้จิตวิญญาณเรามันเติบโตตื่นรู้นะครับและพัฒนาขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามที่ควรจะเป็น หากเราไม่ปฏิบัติจิต ให้ไปสู่ที่สูงมันก็เหมือนกับการ ปล่อยตัวไหลไปตามกระแสน้ำเพราะกิเลสมันจะพาเราลงสู่ที่ต่ำคำว่าลงสู่ที่ต่ำนั้นไปไหนครับก็คือตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เราก็มักจะทำแต่ความชั่ว คิดชั่ว พูดชั่วทำชั่ว และไอ้ความชั่วนี้แหละมันจะดึงเราลงไปสู่ที่ต่ำตั้งแต่ยังมีชีวิต เมื่อตายไปจิตวิญญาณ มันยังอยู่มันไม่ใช่การจบสิ้นของชีวิตนะครับร่างกายจบสิ้นแต่จิตวิญญาณไม่จบสิ้นต้องมีการดำเนินต่อไปตามภพภูมิต่างๆตามกำลังใจที่เรามีที่เราได้สร้างได้สั่งสมเอาไว้นั่นเอง ครับ เรื่องของภพภูมินี่ มันเป็นความจริงที่เราจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นนรกภูมิ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานโลกมนุษย์ สวรรค์ชั้นต่างๆพรหมชั้นต่างๆดินแดนพระนิพพาน ครับ เอกจรังจิตตังจิตดวงเดียวท่องเที่ยวไปทั่วไอ้ดวงจิตดวงวิญญาณของเรานี้แหละที่มันไม่รู้จบสิ้น เกิดจากกิเลสที่เราไม่ได้ทำลายมันหรือทำลายมันไม่หมดมันก็ยังวนเวียนการเกิดอย่างนี้ไม่รู้จบสิ้นเกิดกี่หนก็ทุกทุกหน นะครับ โลกมนุษย์เรารับทั้งผลบุญและ ผลบาปก็คือมีทั้งความสุขและความทุกข์ บางอย่างถ้ามันทุกข์แล้วเนี่ยเราจะปล่อยให้มันทุกข์ไปตามยถากรรมไม่ได้หากเรามีปัญญาเราใช้ปัญญาในการมาพิจารณาถึงความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกประจำวันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่เรามองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับไอ้ที่มองเห็นก็ทุกข์ใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิต เรื่อง การใช้จ่ายต่างๆในชีวิตถึงความจำเป็นในสิ่งต่างๆที่มันขาดแคลนเราก็เกิดความทุกข์แล้ว ไอ้ทุกข์ประจำวันที่เราเจออยู่ทุกวันแต่เรามองข้ามเราไม่มองเราไม่เห็นก็มีอีกมากมายมันก็เกิดจากไอ้การมีร่างกายอันนี้แหละครับก็เช่นหิวก็เป็นทุกข์หิวแล้วไม่ได้กินนี่เป็นทุกข์ อิ่มมากเกินไป ก็เป็นทุกข์ ปวดท้องหนักท้องเบา ถ้าไม่ได้ถ่ายมันก็เป็นทุกข์ ถูกเขาด่าเขาว่าก็เป็นทุกข์ถูกเขาทำร้ายนินทา ต่างๆนานาก็เป็นทุกข์ หรือว่าท่านใดมองเป็นสุขบ้างครับมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นเพราะว่าไอ้การมีร่างกายของเรานี้แหละเอาในเมื่อมันทุกข์แล้วเนี่ยเราก็คิดไว้เลยว่าชาตินี้ให้มันทุกข์ชาติสุดท้ายก็แล้วกันนะฮะไอ้สิ่งความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาเราจะไม่ยอมขาดทุนแล้ว เราเอามาเป็นวิปัสสนาญาณ นะครับมาเป็นวิปัสสนาญาณและเราคิดไว้เลยครับเราตั้งเป้าของเราไว้เลยว่าถ้าฉันตายชาตินี้เมื่อไรฉันขอเป็นชาติสุดท้ายตายเมื่อไรฉันไปพระนิพพานเราตั้งไว้อย่างนี้แต่ไม่ใช่ท่องว่าไปพระนิพพานอย่างเดียวความชั่วทุกอย่างเอาหมดอันนี้ไม่ได้ต้องทำความดีนะครับในทุกๆคลิปหรือคลิปที่คุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ได้เมตตาเทศทิ้งเสียงเอาไว้ให้เราได้ฟังกันเนี่ยก็มีมากมายก็ลองไปฟังกันดูว่าความดีมันมีอะไรที่เราต้องปฏิบัติส่วนจิตของเราวันนี้ผมก็จะพูดว่าเราตั้งเข็มให้จิตวิญญาณของเราหรือยังว่าถ้าเราตายเราจะไปไหน บางท่านอาจจะ ใจกำลังใจไม่ถึงพระนิพพานไม่เป็นไรไม่เอาละกลัวไม่ถึงถ้ากลัวก็ไม่เป็นไรจริงๆไม่ต้องกลัวของดีตั้งสูงไว้ก่อนมันจะตกลงมาต่ำไม่เป็นไรก็อย่างน้อยให้เราตั้ง ภพภูมินะฮะตั้งภพภูมิที่เราชอบไว้แล้วกันอย่างเช่นสวรรค์ชั้นไหนก็ว่ากันไปเราทำบุญตักบาตรนี่ก็ได้สวรรค์แล้วนะครับและถ้าเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปด้วยถวายสังฆทาน บวชพระบวชเณรบวชชีอานิสงส์มีมากมายมหาศาลนะครับชอบชั้นไหนก็ตั้งจิตเอาไว้กันแล้วกันในความเป็นจริงสังคมเรากำลังใจของคนเนี่ยมีมากมาย มากบ้างน้อยบ้างกำลังใจไม่ถึงก็บางทีก็ฟังไม่เข้าใจเราก็ต้องพูดให้มันกว้างเข้าไว้กำลังใจในชั้นสวรรค์ก็มีกำลังใจในชั้นพรหมก็มีก็ให้เราตั้งไว้ว่าถ้าเราตายจากชาติเนี่ย เราขอ มุ่งไปยังภพภูมิที่เราชอบ ในขณะเดียวกันเราก็ปฏิบัติการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิภาวนาให้จิตของเรามันทรงตัวนะครับพออารมณ์จิตของเรามันทรงตัวเนี่ย จิตใต้สำนึกของมันจะมีพลังมากครับมันทรงพลังมากจิตใต้สำนึกของเราเวลาเราตายในช่วงที่เราตายเนี่ยบังเอิญเรามีทุกขเวทนาเข้ามาขวางหายใจไม่ออกแน่นขาดใจตายตอนนั้นไม่ได้ภาวนาทำยังไงครับ ไอ้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันถูก memory พลังงานทุกๆวันที่เราบันทึกเอาไว้เนี่ยมันจำได้มันมีสัญญาความทรงจำเอ้ย มันเคยคิดไว้ว่าถ้าตายเมื่อไรเนี่ยมันจะไปสวรรค์ชั้นนั้นจะไปพรหมชั้นนี้จะไปพระนิพพานกำลังบุญมันถึงไหมมันพุ่งไปเลยนะครับบางทีไม่ต้องผ่านสำนักท่านพญายม บางทีมันไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ากำลังใจตอนนั้น มันค่อนข้างจะแย่หน่อยอาจจะต้องผ่านสำนักพญายมเพื่อไปสอบถามสอบสวนหรือไปทดสอบกำลังใจหน่อย นะครับสำนักพญายมนี้ไม่ใช่ว่าจะเอาเราลงนรกแค่อย่างเดียวไม่ใช่นะครับท่านมาขัดขวางไม่ให้คนลงนรก นี่คือความเป็นจริงครับถ้าไม่เชื่อไปถามท่านดูก็ได้ ท่านมาขวางไม่ให้คนลงนรกโดยเฉพาะคนที่ได้มโนมยิทธิเนี่ย นะฮะลองไปคุยกับท่านดูต้องได้จริงนะครับถ้าได้มาจริงคุยกันไม่ได้หรอกนะฮะเดี๋ยวเอาไปพูดเข้ามันจะผิด อายคนที่เขาได้ด้วยก็ลองไปถามดูว่าจริงหรือไม่จริงท่านมาขวางว่าไม่ให้คนลงนรก นะแต่ถ้าใครที่กำลังใจ ชั่วมาตลอดตั้งแต่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยผมดูแล้วนะก็อาจจะค่อนข้างแย่หน่อย โอกาสที่จะพ้นจาก ตรงนั้นมาก็คงจะยากเรานะฮะจึงควรที่จะต้องปฏิบัติความดีและตั้งเป้าของเราไว้ดีกว่าจะสบายใจจิตของเรามันมีความทรงจำสัญญาคือความทรงจำความทรงจำมันเนี่ยมันเป็นพลังที่มหาศาลมากแม้สมองเราลืมไปแล้วแต่พอเรา ตายขึ้นมาจิตของเรามันจะพุ่งไปตามกำลังใจที่เคยตั้งเอาไว้นี่แหละครับธรรมชาติของจิตเรา มันมหัศจรรย์มาก นะแต่เราไม่ต้องไปรู้ซึ้งรู้ลึกอะไรมากว่าจิตเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่ออะไรเรารู้แต่เพียงว่าเราตั้งเป้าของเราไว้กันแล้วกันนะถ้าเราลืมตอนที่เราจะตายหรือเราตอนที่เราตายเรา ตายแบบ ฉับพลันไม่ได้ตั้งตัว ระบบประสาทมันก็ลืมไป อันนี้จิตของเรามันก็ยังทรงพลังงานของมันอยู่พลังงานในความทรงจำที่ได้ตั้งเป้าไว้ที่ได้ทำความดีเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะนำพากำลังใจดวงจิตวิญญาณของเราไปตามภพภูมิที่เราปรารถนา การสวดมนต์การปฏิบัติสมาธิ การทำวิปัสสนาญาณจึงมีความจำเป็นหากมีเวลาก็ควรปฏิบัติหากไม่มีเวลาก็ใช้เวลาตอนนอนคิดกันไว้ปฏิบัติกันไว้ครับ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราสามารถเลือกภพภูมิตามที่เราต้องการได้ หากเราไม่คิดไว้เลยไม่เลือกไว้เลยตายไป ดวงจิตวิญญาณของเรามันจะเคว้งคว้างนะครับต้องรอการสอบสวนอีกมากมาย ครับช่องนี้ก็นำเรื่องราวความเป็นจริงทุกอย่างเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆทั้งที่มีในตำราบ้างไม่มีในตำราบ้างแต่มันเป็นความจริงก็นำมาพูดมาคุยให้เพื่อนๆท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ฟังกันนะครับบางคำพูดบางทีมันไปแทงเอากิเลสเข้าหรือบางประโยคอาจจะไม่พออกพอใจนะครับแต่ให้จำไว้ว่าทุกประโยคทุกคำพูดที่พูดออกมาออกมาจากเจตนาอันบริสุทธิ์เพื่อต้องการให้ ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าถึงใน เข้าใจเข้าถึงในธรรมนั้นๆนะครับแล้วจะมีความสุขพบกับความเป็นจริงในสิ่งที่ผมปรารถนาต้องการผมนำความจริงมาพูดและพูดรวมๆบางทีมันก็ไปตรงกับกิเลสในใจเราเข้ามันก็สะดุ้งเหมือนกันพอสะดุ้งมันก็เกิด ความรู้สึกที่จะต้องมีสติแล้วพอมีสติเอ๊ะเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราก็ต้องมาพิจารณาดูนะครับอนุสัยกิเลสที่เป็นอนุสัยเล็กๆน้อยๆเราอาจจะไม่ได้มองเราลืมไปเลยเราคิดว่ามันเป็นสิ่งดีด้วยซ้ำ นะฮะแต่พอเราไปแทง ไปถูกจุดเข้าเราเกิดสติรู้สึกตัวขึ้นมาเราก็เริ่มตั้งหลัก ปฏิบัติกันใหม่ค่อยๆฝึกค่อยๆฝืนกันไปครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามขอต้อนรับทุกท่านครับและพบกันใหม่คลิปหน้าอยากฟังอยากชมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับสวัสดีครับ เดินเที่ยวชมบริเวณวัดครับมีความร่มรื่น ลมพัดแรงหน่อยวันนี้ ตรงไหนที่มีพลังงานบวกเยอะๆเนี่ย ผมจะมีความรู้สึกว่ามันใจมันจะชอบ มีมากมายครับพลังงานที่บริสุทธิ์ คือไปที่ไหนแล้วเนี่ยเราก็ไม่สูญเปล่าเราก็ต้องนำความดีไปให้เขา ทุกหนแห่งครับมีหมด มีทุกที่ครับเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นเขาหรือเปล่า ตอนนี้พระคุณเจ้าท่านก็กำลังทำวัดเย็น รู้สึกห้องน้ำนี่เหมือนกับรีสอร์ทเลยนะครับ ห้องน้ำภายในจะสะอาดสะอ้านเหมือนรีสอร์ทการจัด interior ภายในนี่สุดยอดครับ ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลยครับนกขุนทอง นกแก้วนกขุนทอง ร้องเพราะพูดเก่ง
ลมเจ้าพระยาเห็นสายธาราไหลล่อง เพียงแต่มองหัวใจให้หวน น้ำไหลไป มักไม่ไหลทวนชีวิตเราไม่มีหวน ไม่กลับทวนเหมือนกัน เราเกิดมาผูกใจรักกันดีกว่า เพราะว่าชีวาแสนสั้น เราอย่าได้กระเทือนหัวใจต่อกัน ทิ้งชีวิตอันสุขใจ อย่าแตกกันเลยรักไว้ชมเชยชิดมั่น จงผูกพันรักกันด้วยใจ ขอจงเป็น เหมือนเช่นนกไพรที่เหินบินคู่กันไป หัวใจคู่กัน เราเกิดมาผูกใจรักกันดีกว่า เพราะว่าชีวาแสนสั้น เราอย่าได้ กระเทือนหัวใจต่อกัน ทิ้งชีวิตอันสุขใจ อย่าแตกกันเลยรักไว้ชมเชยชิดมั่น จงผูกพันรักกันด้วยใจ ขอจงเป็น เหมือนเช่นนกไพรที่เหินบินคู่กันไป หัวใจคู่กัน